104 ภาษาแห่งแสงสว่าง สวัสดีคุณที่รัก ตอนนี้อวตารและปรมาจารย์ได้แทรกซึมเข้าไปในโลกที่ตื่นขึ้นแล้ว โดยนำเครื่องมือของตนมาใช้ในการสอน พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า ภาษาแห่งแสงสว่าง มันถูกปลูกฝังด้วยโครงสร้าง รูปทรงเลขาคณิต ที่กระตุ้นและยกเลิก การเชื่อมโยงข้อมูลภายในตัวคุณ มีสมาชิก 144 ลำดับชั้นทางจิตวิญญาณ ที่กระจายอยู่ทั่วโลกเวลานี้ ปรมาจารย์แต่ละคนมีตราประทับของตนเอง ซึ่งแสดงถึงส่วนหนึ่งของภาษาแห่งแสงสว่าง และมีผลึกพลังงาน 144 อัน ที่จะรวมกันในที่สุด เซลล์เหล่านี้ทั้งหมดในร่างกายของคุณ มีประวัติทั้งหมดของจักรวาลนี้ เครื่องมือที่ใช้บนโลกใบนี้ คือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้มาจากมิตินี้ รูปแบบสัญลักษณ์ที่มีชีวิตเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง การหมุนเกลียวเข้าด้านใน เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เคล็ดลับคือทั้งภายใน เกลียวมีอยู่หลายมิติ เมื่อคุณเห็นภาพเกลียว คุณจะรู้สึกว่าคุณมี รู้แต่ตอนแรก จะรู้เพียงด้านเดียว เมื่อคุณเริ่มพัฒนาเกลียว คุณจะเริ่มตระหนักว่ามันมีหลายมิติ จนคุณสามารถใช้เวลาที่เหลือชั่วนิรันดร์ในการสำรวจมันได้ การเพิ่มเกลียวเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดใช้งานสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ DNA ของคุณอยู่ในรูปเกลียว เกลียวอยู่รอบๆตัวคุณ และภาษาของแสงที่หมุนวนบนใยของความสว่าง ซึ่งก็หมุนวนลงเช่นกัน ภาษาเลขาคณิตและรูปแบบคือ การรวบรวมประสบการณ์ของผู้ที่จุติลงมาบนโลกใบนี้ ท้าทายกฎของมนุษย์ ปลุกความสามารถอันสูงส่งของพวกเขา แล้วแสดงออกมาเป็นภาษาและองค์ประกอบทางเลขาคณิต เมื่อพลังงานเหล่านี้ถูกค้นพบ ชายและหญิงบนโลกใบนี้ก็พัฒนาเป็นสัญลักษณ์ทางเลขาคณิต และดำรงอยู่ในขอบเขตของกิจกรรม มากเท่ากับการมีอยู่ของคุณ Entity เหล่านี้มีอยู่ในระบบภาษาหรือระบบเลขาคณิต มีวงกลมและรูปร่างอื่นๆ ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ในทุ่งข้าว ซึ่งอธิบายไม่ได้ การแสดงผลเหล่านี้เป็นความถี่ ไม่ใช่กระบวนการหรือการกระทำ มีเพลงหรือเรื่องราวหรือภาษาที่ถูกปลูกฝังบนพื้นผิวโลก ด้วยสัญลักษณ์ทางภาษา สัญลักษณ์เหล่านี้มาเพื่อสร้างความถี่และเพิ่มขึ้น ในความเป็นจริงมิติ ประตูมิติหลายแห่งกำลังเปิด เพื่อให้เกิดวิวัฒนาการบนโลก ทุกเซลล์ในร่างกายของเขา เปรียบเป็นสัญลักษณ์ infinity ร่างกายมนุษย์แต่ละคนมี 144 รูปแบบทางเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ 44 นั้นอยู่ในจักระคอของคุณ สัญลักษณ์เหล่านี้โต้ตอบกับรูปแบบทางเลขาคณิตในตัวคุณ มันง่ายมาก สิ่งนี้ทำให้เกิดความรู้สึกใดๆในตัวคุณหรือไม่ สิ่งนี้ทำให้คุณรู้ว่ามีภาพที่ใหญ่ขึ้นหรือไม่ มีความสมดุลและความสมบูรณ์แบบในจักรวาล สวรรค์และโลกสมดุลอย่างสมบูรณ์ สัญลักษณ์ พูดตามตรง พวกเขามีความสามารถในการข้ามความคิด และเข้าสู่จิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกโดยตรง นั่นคือเหตุผลที่สัญลักษณ์สื่อสาร สัญลักษณ์เป็นแบบหลายมิติ สัญลักษณ์ เช่น ภาพวาด พูดถึงแง่มุมระหว่างมิติของมนุษย์ทุกคน เด็กใหม่ต้องการผู้ปกครองที่มีสติ มีเด็กพิเศษเกิดขึ้นทุกวัน เด็กที่มาตามความถี่ มีภารกิจชัดเจนและมาร่วมสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ทางสังคม ทั่วโลก เด็กๆ ครูใหม่เหล่านี้กำลังจุติมาพร้อมกับสติสัมปชัญญะ ความละเอียดอ่อน และของขวัญที่ไม่เหมือนใคร ฉันเรียกพวกเขาว่า Cosmic Children พวกเขามาถึงเป็นชุดๆ พวกเขามาถึงเป็นชุดๆ และภายในปี 2032 จะมีกรณีอื่นๆอีกมากที่อาจมีการดัดแปลงทางกายภาพบางอย่างกับพวกเขา ไม่ใช่แค่กรณีที่มีพลังงานสูงเท่านั้น พวกเขาเป็นครู และแก่นเรื่องก็คือ พวกเขาจำเป็นต้องเผยพรสวรรค์ของตนบนโลกนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองที่ใส่ใจอย่างมากในการสร้างพื้นที่ และคอนเทนเนอร์ที่จำเป็น เพื่อให้พวกเขาสามารถปรับใช้ต้นแบบได้ สำหรับผู้ปกครอง มีการเปลี่ยนแปลงภายในหลายอย่าง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร การให้ความสนใจกับสัญชาตญาณ และสิ่งที่เด็กขอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกระบวนการใหม่นี้ เป็นเรื่องปกติในกรณีเหล่านี้ ที่เด็กเหล่านี้จะสื่อสารกับพ่อแม่ในความฝันก่อนที่พวกเขาจะมาเกิด เพื่อแบ่งปันชื่อและสิ่งที่พวกเขาต้องพัฒนา ผู้ปกครองจะพบผู้อื่นที่จะแนะนำพวกเขาตลอดกระบวนการ เนื่องจากมีสิ่งมีชีวิตที่ใส่ใจมากมาย ที่เราได้พูดคุย และเตรียมภาชนะบรรจุภัณฑ์ของความหมายของเวลาใหม่เด็กที่มีวิวัฒนาการสูงเหล่านี้ มาเปลี่ยนสังคมเพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง อย่างที่เรารู้ในปัจจุบัน พวกเขาคือเด็กที่มาก่อตั้งสมาคมจิตวิญญาณแห่งจักรวาล คุณรู้ไหมว่าระบบการศึกษาล้าสมัย และไม่สามารถให้บริการเด็กเหล่านี้ได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการศึกษานั้นค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ยัดเยียดให้ หากเด็กชายหญิงไม่เหมาะกับแม่พิมพ์ เขาหรือเธอจะถูกเลือกปฏิบัติ หรือพฤติกรรมประเภทใหม่ คือเกิดจากความฟุ้งซ่าน ทั้งที่จริงๆแล้ว พวกเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถด้านอื่น ตัวอย่างเช่น เด็กมีปัญหาในการเขียนหรือคณิตศาสตร์ แต่การวาดและระบายสีนั้นยอดเยี่ยม แทนที่จะเพิ่มความฉลาดทางการมองเห็น และความคิดสร้างสรรค์ของคุณกลับลดขนาดลง ด้วยการไม่พอดีกับแม่พิมพ์ เพิ่มของขวัญให้ลูกของคุณ เด็กสามารถเรียนรู้การเขียนหรือคณิตศาสตร์ได้เมื่อโตขึ้น แต่เขาจะเป็นอัจฉริยะในของขวัญที่จิตวิญญาณของเขานำมาให้ ระวังลูกๆของคุณ และคุณในฐานะผู้ปกครองในยุคใหม่นี้ เราเคียงข้างคุณ รักเสมอ